สวัสดีครับ อยู่กับผมเกมเมอร์กูดิน วันนี้ วันนี้จะมาแกล้งกาก
ซิสเต็มเฮาส์สามเฮาส์
นะทดสอบสังคมกัน ว่าจากที่ผมลองแล้ว
ใช่
เกมนี้สังคม
มันน่าจะซื้อแบบมันน่าจะซื้อแบบ
ค่อนข้างที่จะดี
ใช่พี่ยังคงไฟบิดพี่ยังคงไฟบิด
ใช่เลย
เพราะฉะนั้น จะลองปลอมตัวดูฮะ
มันคือใช่เลยเราไปเล่นแล้ว
โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
มันต้องใช้ ไฟบิดนะ ในในการในการใช้ใช้มอสที่เราใช้อ่ะ
เราต้องกดแดดแบบเหมือนกับคนกาก อ๋อ
ถ้า
นี่มีคนไทยด้วย
มันมอสแบบไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเขาตีแซนกันเหรอ
อารมณ์นึกถึงแบบแบบนี้ขึ้นมาในหัว
เอ้ยเขาตีแซนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตีแซนกัน
เดี๋ยวนะ ถ้าเป็น
แบบที่มีสาม
เดี๋ยวตัด
เก้า
เดี๋ยวตัดไปกันทีตอนที่เอ่อ
แต่เราก็ไม่
เออไม่ต้องตัดนะไอ้แค่มันจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save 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 อ๋อ แซนไปยังวะ
พี่ไปพี่ไปหามาพี่ไปหามา
โอ้โหด่านยับเลย ชึบ
ไปหามา ไม่รู้
ก็ถ้าเกิดมีเสียงฝนตกก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบ้านผมฝนตกอยู่นะ อันนี้มันที่อะไรเนี่ย
ไปดู
ทำไม โอ้ยเชี่ยทำไมกูโดนตีวะ
อ่ะพี่พี่พี่ลองลงฟอกคุณไปลงฟาดนี้เพราะว่า
อะไรกลับแล้วลง
แซนกาก แซนกากชิบหาย
สองสองเซิร์ฟเลยเหรอ
โชว์ผลนะโชว์ผล
ไม่เล่นในนั้นล่ะ
ตืดตืดตืด
ผมไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อ
เอาเปล่าเอาเปล่า
พลังจังวะ
จะเอาเปล่า
เขาลงเทรดเดอร์ได้นะ
เพื่อที่จะวิ่งเร็วขึ้น
ถึงอยู่เหรอ
เอิมเขาบอกเขาถามเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว มีงานทำแล้ว
แล้วผมขอตอบครับแป๊บ
กลับนี่ได้แล้วเอ ซี เพิ่ม
ไอ้เชี่ยภาษาอังกฤษ
ดูเทรดเดอร์ได้สวยแล้วคราวเนี้ย
กดในตรงปุ่ม
อีกยี่สิบ
กดไอ้เขียวๆอ่ะ
เฮ้ยมีเด็ก
ไม่เอาหนูไปซื้อ
เฮ้ยมันจะเอาอ่ะมันจะเอาเฮ้ย
ค่อยค่อยมาแต่งคอมต่อ
เอ้ย
ขอบคุณแพนด้า
เย็นยาวอ่ะ
คราวนี้ แพ้ค่ะ
เย็นอยากได้อ๋ออยากได้อ๋อ
โอ้โหว่า
อยากได้เหรอได้เหรอ เอาไงดีวะขายขาย ขายขาย ขายขายขายครับขายบอกเลยว่าขายอ่ะ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงเสียงเบา เอาไปน้องพ่อน้องชาย ขายขาย ร้อยยี่สิบล้านไหม
ไป
ร้อยยี่สิบเอ็ม ร้อยยี่สิบเอ็มขาดทุนขาดทุน กินไปเลยขาดทุน
วะ
ขาดทุนศาสตร์ขาดทุน
มันคือโดนเลย
ร้อยเอ็มอ่ะ อ่ะร้อยเอ็มอ่ะร้อยเอ็มร้อยเอ็ม
มันอยู่ในปารีส
เอามาละคนเข้า
เอาว่าเอาว่าร้อยเอ็มเลยเว้ย
แล้วพี่จะพี่พี่จะออกดิสไปอยู่นี่หนูจะเอา แต่พี่นะคะ
ฮะ
งงมาก
ไม่ใช่พี่เฉย
แปดสิบ
เฮ้ย
เฮ้ย
แปดสิบเอาปะล่ะ
ไม่โดน
แปดสิบอะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ แปดสิบอะเอาปะล่ะ
เกม
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาไป